นี้ มันก็ต้องกลับมาดูว่าเราต้องดูตารางนี้ของ msx ซึ่งผมสรุปมาให้แล้วนะครับ ก็ต้องเปิด อ่าดังนั้นถ้าเราเราไม่มีข้อมูลเนี่ย เราก็จะไปไม่ได้นะครับ เราก็ต้องดูไป msx อยู่ไหนวะ อ่า อ่า นี่ msx อ่า เราก็จะดูตรงนี้ปั๊บ มันจะมีคำว่า bore คูณ stroke อ่า ทีนี้ bore คูณ stroke ตรงเนี้ย มันก็จะบอกให้เรารู้ว่า bore เดิมของเขาเนี่ย ก็คือ diameter เขาเนี่ย ก็คือ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับ แล้วคูณระยะชักเขาเขาไม่ได้ทำชักนะครับ ก็เป็น ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ทีนี้ถ้าเราแทนค่าสูตรนะครับ มันก็จะกลายเป็นพายส่วนสี่ คูณ d กำลังสองนะครับ แล้วก็คูณ L นะก็คือ bore กับ L เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็คือ d ตรงนี้ก็คือ L นะครับ แต่เราคิดเป็นสูตรง่ายๆ คือเป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปดห้า นะครับ แล้วก็คูณ ห้าสิบสองจุดสี่ คูณ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับ แล้วก็คูณ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ โทรศัพท์ใครมีมือถือหน่อย อ่า ศูนย์จุดเจ็ดแปดห้า
เน้นเร็วเน้นเร็ว
คูณ ห้าสิบสองจุดสี่ คูณ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับ คูณ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ออกมาเป็น หนึ่งสองสี่จุดเจ็ดเก้าแปด หนึ่งสองสี่จุดเจ็ดเก้าแปด นั่นคือที่มาของรถคันนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่มาให้เราดูด้านหลังนี้ ในตารางเนี้ย เราก็จะเห็นว่ารถคันนี้ msx เนี่ย ถ้ามัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี อ่ะ ก็จะอยู่ที่ หก เจ เล็กเลยพวกเนี้ยนะครับ ใช้ได้อยู่นะ